รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย The City Hatchback for whatever moves me. สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับเรื่องราวของนักธุรกิจองค์กรชั้นนำทั้งในและต่างประเทศที่จำเป็นจะต้องใช้ดิจิทัลธุรกิจไปทั่วโลกยังเป็นเรื่องที่น่าพูดคุยอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะไม่ว่าจะเจอวิกฤตและโอกาสทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับแต่วันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าหลายคนที่อยู่ในวงการพลังงานมาก่อนเนี่ยนะครับจะรู้จักชายคนนี้ดีเขาเคยเป็นผู้บริหารระดับสูงสุดของบริษัทที่อยู่ในเครือของกลุ่มปตท.มาก่อนถึงระดับ CEO เลยนะครับแต่วันหนึ่งเมื่อเกษียณออกไปแล้วกลับกลายเป็นว่าหมวกใหม่ในเส้นทางเดินของการที่สิ่งที่เขาชอบทำขึ้นมาคือการเป็นสตาร์ทอัพท่านผู้ชมแปลกใจไหมฮะถ้าผมพูดตรงๆนะฮะสตาร์ทอัพปกติเนี่ยจะเป็นคนรุ่นใหม่หน้าตาใหม่ๆไม่มีประสบการณ์ในการเป็นนักบริหารมืออาชีพมาก่อนเลยและส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คนที่มาร่วมลงทุนให้แล้วก็โมเดลนั้นลองผิดลองถูกต่อไปแต่ว่านี่คือสตาร์ทอัพที่โทษนะฮะอันนี้ตรงๆเลยนะฮะเป็นสตาร์ทอัพหลังเกษียณถ้าพูดกันตรงๆก็คือหลัง 60 แต่กลายเป็นสตาร์ทอัพมันเป็นมุมคิดที่พลิกคนละเรื่องกันเลยครับอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งของชายคนนี้ในการบริหารจากองค์กรขนาดใหญ่สู่สตาร์ทอัพในสิ่งที่เขาอยากทำ
ต้องบอกว่าผม background ก็คือ Chemical Engineer นะฮะ Chemical Engineer แน่นอนว่าต้องมาอยู่ในโรงงานพอเกษียณแล้วจริง ๆ แล้วคนสมัยนี้ก็ยังมีไฟอยู่ ก็คิดว่าเอ๊ะเราน่าจะมาทำอะไรใหม่ๆนะฮะที่ตอนทำงานอยู่ไม่มีโอกาสทำเพราะเราเป็นลูกจ้างตลอดนะฮะอันนั้นคือเอ๊ะชีวิตเราทำไมต้องเป็นลูกจ้างตลอด
โอ้เหรอ
น่าจะ ลองเป็นเจ้าของกิจการบ้าง
เหรอฮะ
นะครับจริงๆแล้วก็เลยตั้งใจมาทำสตาร์ทอัพ
โอ้พี่อยู่ในวงการพลังงานมากี่ปีครับ
ก็น่าจะใกล้ๆ 40 ปีฮะ
ใกล้ 40ปี
ครับ
แล้วอยู่ในวงการพลังงานซึ่งก็จะดูแต่เรื่องปิโตรเคมีพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างมา 40 ปีเลยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่ที่วันนี้ตัดสินใจมาเป็นสตาร์ทอัพ
ครับประมาณนั้น อ๋อจริงๆต้องบอกว่าผม background ก็คือ Chemical Engineer นะฮะ Chemical Engineer แน่นอนว่าต้องมาอยู่ในโรงงานนะฮะแล้วก็บริษัทแรกที่ไปทำก็คือไทยออยล์
ใช่ ไทยออยล์
นะฮะเกือบ 30 ปีแล้วก็มาอยู่ที่ปตท
ครับ ครับ
นะครับประมาณสัก 4 ปีกว่าๆแล้ว
อ๋อ
สุดท้ายก็คือมาอยู่ที่ IRPC
อ๋อครับ
นะครับอยู่ประมาณสัก 5 ปีกว่าๆ
5 ปีกว่าแล้วก็เกษียณ
แล้วก็เกษียณ นะครับในวัย 60 แหละ
อ
นะฮะพอืเกษียณแล้วจริง
ม
ๆ แล้วคนสมัยนี้ก็ยังมีไฟอยู่นะฮะก็คิดว่าเอ๊ะเราน่าจะมาทำอะไรใหม่ๆนะฮะที่ตอนทำงานอยู่ไม่มีโอกาสทำเพราะเราเป็นลูกจ้างตลอดนะฮะ
โอ้เหรอ ใช่
คือถึงแม้ว่าจะมีตำแหน่งใหญ่ก็ตามก็ยังเป็นลูกจ้างอยู่ดีไม่เคยเป็นเจ้าของกิจการเลย
โอ้จริงครับ
นะฮะอันนั้นคือเอ๊ะชีวิตเราทำไมต้องเป็นลูกจ้างตลอด น่าจะ ลองเป็นเจ้าของกิจการบ้าง
เหรอฮะ
นะครับจริงๆแล้ว ก็เลยตั้งใจมาทำสตาร์ทอัพนะครับแต่จริงๆก็มีการลงทุนบ้างนะฮะในบางธุรกิจอะไร
ครับ
แต่ว่าสตาร์ทอัพนี่เป็นอะไรที่ตั้งใจเลย
จริง
นะฮะจริงๆผมรู้มันยากนะฮะเขาบอกว่ามีโอกาสสำเร็จสัก
นั่นสิครับ
1%
จริงเลย
นะฮะ100 บริษัทนี้แล้วก็เมืองไทยเนี่ยก็ดูแล้วก็ค่อนข้างจะมีน้อยนะฮะที่ประสบความสำเร็จ
ถูก
ก็เลยอยากจะลอง นะครับไอ้ข้อได้เปรียบของคนสูงวัยเนี่ยนะฮะก็คือเราสะสมทุนทรัพย์มา
ครับ ทุน
เพราะเราคงไม่ต้องไปขอทุนคนอื่นละก็โอเคเอาทุนมาทำ
ทุนได้
ทุนมีละไม่มีปัญหาอะไรคราวนี้ก็ต้องมาคิดว่าจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์นะอย่างแรกเลยนะฮะสตาร์ทอัพเนี่ยทำอะไรต้องเป็นประโยชน์ละนะฮะกับคนหมู่มาก
ครับ ทำอะไร จริงใช่ ครับ
นะครับที่ประสบความสำเร็จก็เลยนั่งคิดว่าคิดโจทย์ว่าทำอะไรพอได้โจทย์ปุ๊บนะฮะก็ลอง
ฮะ
test นะฮะถามดูว่าเอ๊ะเป็นยังไงถ้าทำอย่างนี้อย่างนั้น
test ครับ
นะฮะเราท้ายสุดก็ลงมือทำจริงๆนะครับ
อ๋อนะฮะ
จริงๆต้องบอกว่า ชีวิตการทำงานผมเนี่ยนะฮะที่ทำมาสำเร็จถึงปัจจุบันเนี่ยนะเพราะว่าผมมีความเชื่ออะไรบางอย่าง
ครับ ครับ เชื่ออะไรครับ
นะฮะเชื่อว่าถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วเนี่ยแล้วก็ลงมือทำ
อ่าฮะ
จะประสบความสำเร็จ
โอ้นี่คือความเชื่อของพี่เลย
ใช่ถูกต้องถูกต้องนะครับจริงๆอันนี้เป็นหนึ่งใน
โอ้ฮะ
Top Secret นะฮะถ้าเคยอ่านหนังสือเรื่อง
เหรอ
Top Secret
อ่าใช่ใช่
นะฮะ Believe
คือเชื่อ
Ask
ask
Believe
believe โอ้แล้วพี่ก็ใช้สูตรนี้มาตลอดเลยดิ
ใช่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 
โอ้ครับฮะ
พันก็เลยตั้งใจอยากจะทำแต่อันนี้อาจจะไม่สำเร็จก็ได้นะผมเรียกว่าเป็นหนึ่งใน
ครับฮะ
Mission Impossible ก็ได้เพราะเคยทำโครงการที่ยากๆมาเยอะพอสมควรเลย
ครับฮะ
นะฮะผมเคยทำโครงการโรงกลั่นขนาดยักษ์ไปเสนอที่เวียดนามจนรัฐบาลเวียดนามอนุมัติถ้าติดตามข่าวก็อาจจะเคยได้ยินนะฮะนั่น20,000 ล้านเหรียญนะฮะ
โอ้ ใช่เคยได้ยินฮะ ฮะ
เคยทำมาแล้วนะฮะแต่ว่าโครงการ
นั่นสิครับ
หลังจากนั้นก็ไม่ได้เดินต่อ
ครับ
นะครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะอยากจะทำสตาร์ทอัพแหละเพราะคนมันทำแล้ว fail เยอะเด็กรุ่นใหม่ทำเอ๊ะทำไมมันยากยังไง
อ่าฮะ นั่นสิครับ
อันนี้คืออยากลองจริงๆนะฮะนี่ต้องถือว่า1อยากลอง 2คิดว่าเอ๊ะมีโครงการที่น่าสนใจ
อ่าฮะ ครับอืมฮะ
นะฮะแล้วก็มีความเชื่อว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์
อ่าฮะ อืม
กับคน
ครับ
นะฮะเป็นที่มาของโครงการVR Twin
เกิดขึ้นแล้ว
นะฮะหรือย่อมาจาก Virtual Reality Twin Shops
ครับ
ร้านค้าคู่แฝดเสมือนจริง
โอ
นะครั้บ
ครับฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้โทษนะครับพี่นี่คือพี่เป็นสตาร์ทอัพแบบ senior มากเลยนะเอานี่ถามตรงๆนะฮะใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
น่าจะเป็นคนแรกในโลกด้วยป่ะที่คือ
ไม่ คือจริงๆถ้าไปอ่าน story ของ
จริงๆอ่าใช่ใช่อ่า
KFC นะอันนี้เป็น big story เลยนะฮะสำหรับเข้าใจว่า70กว่านะ
ถูกถูกถูกโอ้ครับฮะ
นั่นแหละอันนั้นแหละก็เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งเหมือนกัน
โอ
ที่ว่าเอ๊ะทำไมคนอายุ70กว่าจะมาขายไก่ทอดแล้วก็ประสบความสำเร็จ
้ โอ
นะฮะของเราเพิ่ง 60เองนะแล้วยิ่ง60สมัยนี้กับ
้ อ๋อ ครับเมื่อสมัยนู้น
โอ้โหเรายังหนุ่มกว่าเยอะฮะ
ถูก <laughs> ครับฮะ
ยังมีไฟอยู่นะฮะ เรามีทั้งอะไรนะมีความเชื่อ
อ่าฮะ
มีความรู้มีประสบการณ์จริงประสบการณ์ต้องบอกนะฮะเอามาใช้ได้
ครับ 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 ใช้ได้ใช่ไหม
นะผมคิดว่าส่วนหนึ่งของสตาร์ทอัพที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ อืมฮึ
ขาดประสบการณ์
จริงอันนี้เรื่องจริง
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเกิดคนที่เกษียณแล้วนะฮะถ้ามีเวลาเนี่ยไปช่วยสนับสนุนสตาร์ทอัพจะดีมากเลย
ครับ ครับอ
นะครับประสบืการณ์ในการทำงาน
ม อ่าฮะ
ดูในแง่ธุรกิจ
ครับ
ว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วนะรายได้จะมาจากไหน
อืมฮึ
นะฮะลงทุนแล้วคุ้มค่าไหม
ครับ
อะไรอย่างนี้นะฮะเรามีการทดสอบอย่างไรว่าคิดว่าโครงการนี้จะประสบความสำเร็จ
อืม อ่าฮะ อ่า
ยกตัวอย่างนะเอามาใช้ได้หมดเลยคราวนี้พวกเด็กรุ่นใหม่จะขาด
อ๋อ นั่นน่ะสิครับ
นะฮะจะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ว่ามันจะ จะรู้ได้ไงว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จ
จริง
นะฮะแต่ถ้าเป็นคนรุ่นเก่าที่มีประสบการณ์เยอะๆก็อาจจะพอรู้วิธี
อ๋อ
นะผมยกตัวอย่างว่าสมมติเราจะทำโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าโครงการนี้ใครจะมาช่วยสนับสนุนเราได้
ครับ อ๋อต้องหาก่อนถูก
ต้องหาก่อนเลย นะฮะแล้วส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นว่าต้องดีที่สุดแหละ
ครับ
นะฮะเพื่อให้มั่นใจว่าเราทำแล้วเราจะได้คุณภาพที่ดีที่สุดแล้วก็ผมเลือกบริษัทคนไทยด้วยนะฮะ
ใช่ ครับ
ผมอยากให้เป็นสตาร์ทคนไทยเพราะว่าปัจจุบันสตาร์ทคนไทยเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ที่ว่า
อ๋อ ถูกในเวทีโลกนะ
สามารถจะพัฒนาไปสู่เวทีโลกอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งก็เลยอยากจะทำอะไรที่มันท้าทายแล้วเราก็ได้บริษัท
ใช่ครับ ครับ ฮะ
Yggdrasil ที่บอกมาร่วมมือกันนะกับ
ครับฮะ
EEP Group นะครับ
ทีนี้กลับไปตอนที่พี่เป็นนักบริหารมืออาชีพเอาพูดตัวเป็นลูกจ้างมืออาชีพมา40ปีเนี่ยนะฮะแต่ว่าเราพอเรามาทำตรงนี้ถ้าเรากลับไปดูจุดนั้นอีกครั้งวันที่ตัดสินใจว่าจะกระโดดทำสิ่งที่ชอบคือสตาร์ทอัพเนี่ยฮะ มันมีความแตกต่างของสองอย่างนี้มากน้อยแค่ไหน
จริงๆต้องบอกว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่เพราะว่าเวลาทำงานเนี่ยก็มีความสนุก
ครับ
นะครับแต่พอเกษียณปุ๊บเนี่ยจริงต้องบอกเลยนะคนเกษียณเนี่ยแล้วถ้าหยุดนะฮะ
ครับ
จะยังไงฮะจะชีวิตจะสบายไป
สบายไปฮะ
แล้วจะกลับมาทำงานใหม่อาจจะไม่อยากทำแล้ว
จริงครับ
นะผมก็รู้สึกอย่างนั้นนะฮะเพราะผมก็พักๆเพราะไม่ได้ทำงาน
อ่าฮะ
full time แล้วแหละ
ถูก
นะฮะ ช่วง ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย
ครับ
ผมมีความรู้สึกเหมือนเสาร์อาทิตย์ทุกวัน
โอ้โห
ถึงแม้จะทำสตาร์ทอัพแต่ว่าเนื่องจากว่าเรา
ครับ
outsource ซะเกือบหมดนะฮะแล้วก็เราก็จ้างพนักงานมาดูแลหมดเลย
อ่าครับ ครับ อ่าฮะ
นะฮะส่วนเราก็จริงๆแล้วเหมือน investor มากกว่า investor ในลักษณะสตาร์ทอัพที่ดูแลเอง
ดูแลเองอืม
นะครับทำนองนั้นเพราะจริงๆแล้วชีวิตก็มีความสุขดีแล้วก็ไม่ต้องคร่ำเคร่งนะฮะเรื่องปัญหาเรื่องงบประมาณอะไรก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะเราก็มีทุนอยู่แล้วไม่ต้องไปขอใคร
อืม ครับ โอ้เยี่ยมเลย
นะนั่นคือข้อดีนะฮะจริงๆผมเลยแนะนำนะฮะว่าคนที่เกษียณแล้วเนี่ยถ้าเช่นถ้ามีทุนทรัพย์นะ
ข้อดีฮะ ครับ
ท่านเก็บไว้เนี่ยก็อาจจะไม่เป็นประโยชน์นะฮะเพราะท่านไม่ได้ใช้เนี่ยเดี๋ยวคนอื่นไปใช้หมด
ครับ ใช่
นะฮะท่านทำไมไม่ช่วยสนับสนุนสตาร์ทอัพนะฮะคนไทย
อืมอ่า
เด็กหนุ่มๆหรือทีมงานที่มีโครงการดีๆ
ครับ
นะฮะด้วยประสบการณ์ของคนที่เกษียณที่มีทั้งทุนทรัพย์มีความรู้ความสามารถ
ครับ อ่าฮะ
ถ้าสามารถไปสนับสนุนพวกสตาร์ทอัพ
อืม
เอาเงินทุนไปให้สนับสนุนแล้วก็ร่วมให้ความคิดเห็น
ครับ
มีโอกาสนะฮะที่สตาร์ทอัพเมืองไทยเนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จขึ้นมาก็ได้จริงๆบริษัทใหญ่ๆเนี่ยตั้งกองทุนมาเยอะนะฮะ Venture Cap เต็มไปหมดเลย
ครับ ใช่ ถูกต้องครับ
นะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่ฟังมาเนี่ยทุกบริษัทก็อยากจะเห็นว่าบริษัทต้องมีกำไรแล้วถึงจะลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งมันยากมากสำหรับสตาร์ทอัพนะใช่บริษัทใหญ่ๆส่วนใหญ่ขาดทุนไป10
เป็นไปไม่ได้ฮะดูแล้ว <laughs> ครับ
ปี
ถูกครับ
นะแต่เงินเขาหนา
อืม
นะครับเพราะนี่จริงๆแล้วถ้าผมเชิญชวนนะฮะผู้ที่เกษียณแล้วมีทุนทรัพย์ถ้าสนใจเนี่ยก็น่าจะช่วยสนับสนุนสตาร์ทอัพเราอาจจะเจอในอนาคตว่าสตาร์ทอัพเมืองไทยนะฮะ
ครับ นะฮะ สตาร์ทไปต่อนะฮะ ครับ
ที่จะพัฒนาไปสู่ตลาดโลกได้
ครับและนั่นก็คือการพูดคุยกับคุณสุกฤต สุรบถโสภณนะครับท่านเป็น Founder and Chairman ของบริษัท VRTwinS จำกัดเจ้าของแพลตฟอร์ม VRTwinS ในรายการ BTimes นะครับแต่ยังไม่จบนะฮะคุยกับคนเก่งๆที่มีประสบการณ์สูงและอยู่ในวงการและพลิกของตัวเองจนทำให้กลายเป็น Startup at 60 ได้ยังไงนั่นคือตอนต่อไปนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ